จังหวัดอำนาจเจริญครับเพิ่นก็ได้จัดกิจกรรมเกี่ยวกับวันแห่งความรักเช่นกันนะครับแต่เพิ่นก็มีกิจกรรมการทำบุญตักบาตรนะครับในวันแห่งความรัก 14 กุมภาภูจำปาสัญญาฮักนะครับสั่งสมบุญกุศลและก็บารมีบุญนะครับพร้อมได้สืบสานวัฒนธรรมและก็สืบสานตำนานรักภูจำปาครับ ที่วัดภูจำปาบ้านภูจำปาตำบลหน้าหมอมาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับนายเสนีสมเขียวหวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนำพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีทำบุญตักบาตรในวันแห่งความฮัก 14 กุมภาภูจำปาสัญญาฮักสั่งสมบุญกุศลและบารมีนะครับร่วมทั้งได้ร่วมกิจกรรมเปิดแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นั่นก็คือภูจำปานะครับร่วมสืบสานตำนานฮักแห่งภูจำปานะครับตามรอยอริยสงฆ์สายหลวงปู่มั่นและก็ชมธรรมชาติของภูจำปาที่มีความสวยงามลึกลับและก็น่าค้นหาโดยภายในงานนี่ก็มีนายประทีปบริบูรณ์รัตน์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมทางนายเทพรัตน์ตันตะยานนท์นะครับปลัดจังหวัดอำนาจเจริญและกาหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการภาคเอกชนตลอดจนประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวครับคุณผู้ชมครับได้มาแบบครอบครัวและก็คู่ฮักนะครับมาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเป็นแนวยาวตลอดเส้นทางขึ้นภูจำปาเลยนะครับ
ค่ะโดยนายเสนีสมเขียวหวานค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเพิ่นก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมร่วมพลคนเดินวิ่งปั่น 14 กุมภาภูจำปาสัญญาฮัก ได้มีการส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพและการท่องเที่ยวภูจำปาซึ่งเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอำนาจเจริญค่ะโดยมีนายประทีปบริบูรณ์รัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนายเทพรัตน์ตันตยานนท์ปลัดจังหวัดอำนาจเจริญหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพร้อมด้วยนักกีฬานักวิ่งนักปั่นทั้งในจังหวัดอำนาจเจริญและต่างจังหวัดเข้ามาร่วมกิจกรรมในเทื่อนี้นำค่ะโดยเพิ่นมีกิจกรรมเดินวิ่งระยะทาง5 กิโลเมตรค่ะโดยมีการปล่อยโตจากโรงเรียนแก่งกฐินภูจำปาฮอดวัดภูจำปาและกิจกรรมปั่นจักรยานระยะทาง24 กิโลเมตรโดยจุดปล่อยโตจากพุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมืองไปโรงเรียนแก่งกฐินภูจำปาและสิ้นสุดที่วัดภูจำปาค่ะเพื่อส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนในทุกภาคส่วนได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอสร้างเสริมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงและก็เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดอำนาจเจริญในงานนี้ก็มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้นจำนวน231คนค่ะโดยแบ่งเป็นนักกีฬาเดินวิ่งจำนวน200คนและก็นักกีฬาปั่นจำนวน31คนค่ะ
ทำบุญตักบาตรแล้วนะครับก็มีกิจกรรมเดินวิ่งนะฮะในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์แต่งตัวสีชมพูสดใสกันทุกคนเลยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการได้ร่วมสืบสานวัฒนธรรมและก็ยังเป็นการได้ออกกำลังกายให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนั่นเองนะคะอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ